ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ เป็นการนำเข้าจากสิงคโปร์นะครับผมก็สำหรับผู้ที่ต้องมี อยากจะมีแบรนด์สปาเป็นของตัวเอง เราก็หาแหล่งวัตถุดิบทำน้ำมันสปาจากสิงคโปร์ เรามาดูกันครับผมมาลองฟังกันนะครับ น้ำมันสปาจากสิงคโปร์มีคุณภาพสูงเนื่องจากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการคัดสรรวัตถุดิบและกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานสูง นี่คือเหตุผลที่น้ำมันสปาจากสิงคโปร์มีคุณภาพดี ท่านก็สามารถสั่งน้ำมันสปาจากสิงคโปร์ได้ตรง หรือวัตถุดิบก็ได้นะครับผม ก็มีการเลือกวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน มีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เช่นการสกัดเย็นช่วยรักษาคุณค่าทางอาหาร และสารประกอบที่สำคัญในน้ำมัน ส่งผลให้น้ำมันมีประสิทธิภาพสูงในการบำรุงผิวและฟื้นฟูความชุ่มชื้น มาตรฐานความปลอดภัยและการตรวจสอบคุณภาพ น้ำมันสปาจากสิงคโปร์ผ่านการทดสอบและรับรองจากหน่วยงานครับผม อุตสาหกรรมสปาในสิงคโปร์มีการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็ น้ำมันสปาของสิงคโปร์อ่ะส่วนมากวัตถุดิบของเขาเป็นของยุโรป แต่ว่าวัตถุดิบของยุโรปก็มีจำหน่ายในสิงคโปร์ด้วยนะครับ เขานำมารวมกันเช่นลาเวนเดอร์จากฝรั่งเศส น้ำมันอาร์แกนจากโมร็อกโก น้ำมันกุหลาบร้อยออนจากบัลแกเรีย น้ำมันโจโจบาจากสเปน น้ำมันมะกอกจากอิตาลี น้ำมันคาร์โบบายจากเยอรมนี น้ำมันแต่มาเนี่ยครับผมก็เขียน ข้อดีของน้ำมันแต่ละประเภทไว้แล้วครับ วัตถุดิบพวกนี้ ตรงกลิ่นหอม ช่วยผ่อนคลาย มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ น้ำมันกุหลาบ มีกลิ่นหอมที่หรูหราและช่วยลดริ้วรอยทำให้ผิวดูอ่อนวัย น้ำมันโจโจบา เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ นี่เป็นของธรรมชาติจากออร์แกนิกเลย น้ำมันสปาที่มีวัตถุดิบจากยุโรปเหล่านี้ มักได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์มีคุณภาพสูงและเป็นธรรมชาติ เพราะวัตถุดิบจากยุโรปมักถูกปลูกและสภาพผลิตในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับผม เนี่ยก็ นี่คือแหล่งที่คุณสามารถหาวัตถุดิบจากสิงคโปร์ได้ก็คือจากซัพพลายเออร์ ร้านค้าปลีกพวกนี้ผมก็ทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับผมอันนี้คำค้นหาใน Google สมมติ อ่ะ ท่านอยากดู น้ำมันหอมระเหยจากสิงคโปร์เนี่ยอ่ะท่านก็ นี่ท่านเอาคำนี้ไป search ใน Google ได้เลยครับ ผมเตรียมไว้ให้แล้ว มีครับขอแค่มีคำว่าสิงคโปร์ข้างหลังท่านก็จะเจอร้านที่ผลิตน้ำมันพวกนี้ในสิงคโปร์ครับผม เห็นไหมน้ำมันสปาจากสิงคโปร์มีเยอะเลย ครับผมแล้วก็ คุณอาจจะเป็นคำว่าซัพพลายเออร์ก็ได้ หรือขายส่ง Oil Supplier สิงคโปร์ก็ได้ นี่ผมแนะนำคำที่น่าจะตรงกับทุกท่านนะครับผม เนี่ยขอให้มีคำว่านี่มีคำว่า Oil Supplier ใช่ไหมครับ ก็จบแล้ว นี่ลาเวนเดอร์นะครับ ที่ขายสิงคโปร์ French Lavender ครับผมเนี่ยแล้วเดี๋ยวเว็บเนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมให้ทุกท่านกดไปหา ให้ทุกท่านสามารถนำไปใช้งานได้ว่าอยากดูแหล่งผลิตจากสิงคโปร์อยากค้นหาสินค้าจากสิงคโปร์ดูที่ไหน ครับผมแล้วก็ในการนำเข้ามาไทยครับท่านก็สามารถติดต่อขอรับโค้ดที่อยู่จากทางเราได้นะครับ แฟนเพจ Gilton Import ID Line Official @272VXIPR นะครับผม ท่านต้องการ เมื่อกี้ผมพูดถึงนี้ไปแล้วก็ ลองไปดูร้านที่ทางเราลองหามานะครับ นี่เนี่ย The Natural Organic ร้านค้าปลีกนะครับ ลองไปดูกันเราจะพามารีวิวเว็บกัน เนี่ย ในของบางกอกนะครับ เราก็ต้องบวกสิงคโปร์ไปด้วย ก็จะเจอแล้วบางทีเนี่ย Natural Organic สิงคโปร์ Business บางร้านก็ไม่เจอครับผม ลองดูอีกร้านหนึ่ง Farm Kitchen นี่ครับหรือหาในแพลตฟอร์มออนไลน์ Lazada Shopee ก็ได้ครับ แต่ขอให้มีคำว่าสิงคโปร์จบเลยครับ นี่ครับผมหา Farm Kitchen ของมาเลเซียนะครับ ผม วิธี นี่ครับจากสิงคโปร์เราก็เจอมาขอให้มีคำว่าสิงคโปร์ลงท้ายครับท่านก็ใช้คำเหล่านี้ไป search หาได้เลย ครับผม ก็ ต้องการหาวัตถุดิบจำหน่ายน้ำมันทำสปาจากสิงคโปร์ก็เอาคำค้นหาตรงนี้ไปหาได้เลยนะครับผม นี่ครับเราหาไว้แล้วหนึ่ง European เพื่อค้นหาผู้จัดจำหน่ายน้ำมันหอมระเหยจากยุโรปในสิงคโปร์ Buy Organic European Oil Singapore Lavender Oil for Fun นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปแนะนำสินค้าต่อไปสวัสดีครับ